นิทานเรื่องการผจญภัยของเจ้าหมีขั้วโลกกับเพื่อนใหม่ การละครั้งหนึ่ง บนทุ่งน้ำแข็งกว้างใหญ่ทางเหนือ มีลูกหมีขั้วโลกตัวน้อย ชื่อว่าโพลี่ โพลี่ชอบออกเดินเล่นสำรวจโลกกว้าง แม้แม่จะคอยเตือนว่า อย่าไปไกลเกินไปนะ แต่หัวใจโพลี่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น คืนหนึ่ง เกิดแสงเหนือพาดฟ้า โพลี่เห็นลำแสงรูปเส้นทาง ทอดยาวไปสุด ขอบน้ำแข็ง เขารู้สึกเหมือนมันกำลังเรียกหา นั่นอาจเป็นการผจญภัยของข้า โพลี่คิด แล้วจึงตัดสินใจออกเดินทาง ระหว่างทาง โพลี่เจอกับสุนัขจิ้งจอกหิมะ ชื่อว่าฟิน ฟินตัวเล็ก แต่ฉลาดปราดเปรื่อง เจ้าจะไปไหน ในความหนาวเหน็บแบบนี้ ฟินถาม ไปตามแสงเหนือ เพื่อหาความลับที่ซ่อนอยู่ ฟินยิ้มกว้างแล้ว ตอบว่า งั้นข้าจะไปกับเจ้า ไม่นาน ทั้งคู่ก็เจอนกเพนกวินนักเดินทาง ชื่อว่า ลูน่า ที่พลัดหลงมาจากแดนใต้ ลูน่าร่าเริง และชอบเล่าเรื่องตลก ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ พวกเขามาถึงทะเลน้ำแข็งที่แตกเป็นช่องๆ น้ำเย็นเชี่ยวกรากไหลผ่าน เราจะข้ามไปยังไงดี ลูน่าถาม ฟินคิดสักพัก แล้วบอกว่าใช้ก้อนน้ำแข็งเป็นสะพาน โพลี่จึงใช้แรงผลักก้อนน้ำแข็งเรียงต่อกัน ลูน่ากระโดดอย่างคล่องแคล่ว และฟินก็นำทาง สุดท้ายทุกตัวก็ข้ามได้สำเร็จ จู่ๆลมแรง และหิมะก็ถาโถมเข้ามา มองแทบไม่เห็นทาง โพลี่เริ่มท้อ แต่ลูน่าบอกว่าในความมืด เราแค่ต้องเดินไปด้วยกัน ฟินใช้หูฟังเสียงลม เพื่อนำทาง ทั้งสามเกาะกลุ่มกันไว้ และก้าวผ่านพายุออกมาได้ และได้มีสุนัขจิ้งจอกอีกหนึ่งตัว และมาทักทายทั้งสาม แล้วจากไป ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงปลายเส้นทางแสงเหนือ ที่นั่นมีหอคอยน้ำแข็งเรืองแสง ส่องประกายระยิบระยับ ภายในหอคอยมีคริสตัลแห่งมิตรภาพ ดวงใจวิเศษ ที่รวมพลังของเพื่อนแท้เอาไว้ เสียงก้องกังวานดังขึ้นว่า ผู้ที่มาถึงที่นี่จะได้รับของขวัญ ไม่ใช่พลังอำนาจ แต่คือมิตรภาพที่จะคงอยู่ตลอดไป ทันใดนั้น คริสตัลก็เปล่งแสง ล้อมรอบทั้งสามตัว และกลายเป็นสร้อยเล็กๆ ให้แต่ละตัวเก็บไว้ เมื่อกลับถึงทุ่งน้ำแข็ง โพลีรีบเล่าเรื่องการผจญภัยให้แม่ฟัง แม่หมีหัวเราะและกอดลูกแน่น แล้วพูดว่า ลูกโตขึ้นแล้วจริงๆ และที่สำคัญที่สุด ลูกได้พบเพื่อนแท้ ฟินและลูน่ายิ้มกว้าง ทั้งสามสัญญาว่าจะออกผจญภัยด้วยกันอีกครั้ง คติสอนใจจากเรื่องนี้ คือ มิตรภาพแท้จริง คือพลังที่ทำให้เราก้าวผ่านอุปสรรค แม้ตัวเล็ก หรือใหญ่ แต่ทุกคนมีคุณค่าในทีม การผจญภัยยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่การค้นพบสิ่งใหม่ แต่คือการพบเพื่อนแท้ระหว่างทาง นิทานจบแล้วนะคะ ฝากเด็กๆ และผู้ปกครองทุกคน กดไลค์กดแชร์นิทานเรื่องนี้ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง นิทานเด็กคิดแฮปปี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ